สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ 6 กันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่ 34 เรื่องปัญหาของพระเถระชื่อว่าโมคคัลลานะ ขอให้นักศึกษาทุกท่านเปิดหนังสือไปที่หน้า 175 เริ่มตั้งแต่เอกัสมิงหิสมเยเถโร เทวจาริกัง เป็นต้นไป เป็นการแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์หิดังจะกล่าวโดยพิสดารเอกัสมิงสมเย ในสมัยหนึ่งเถโรอันว่าพระเถระคันตวาไปแล้วเทวจาริกังสู่ที่จาริกในเทวโลกทัตตวายืนแล้ววิมานทวาเรณประตูแห่งวิมานเทวทีตายะของเทพธิดามเหสักขายะผู้มีศักย์ใหญ่อาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้อิติว่าเทวทีเต ดูก่อนเทพธิดาสัมปติอันว่าสมบัติเตของท่านมหาตีใหญ่ แปลเป็นประโยคลิงคถะนะครับสัมปติขึ้นมานะครับอันว่าสมบัติเตอันท่านขึ้นมานะครับกัตตวากระทำแล้วกิงกรรมังซึ่งกรรมอะไรลัทธาได้แล้วอิติดังนี้ตังเทวทีตรังกะเทพธิดานั้นรวบด้วยอำนาจตะปัจจัยตัวนี้นะครับอัตโนสันติกังอาคันตวาวันทิตวาทิตังผู้มาแล้วสู่สำนักของตนไหว้แล้วยืนแล้วเทวทีตาอันว่าเทพธิดาอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านมาปุจฉทะขอจงอย่าถามมังซึ่งดิฉันอิติดังนี้กิระได้ยินว่าเทวทีตาอันว่าเทพธิดาลัชมานา ละอายอยู่ปริตตะกัมเมนะเพราะกรรมอันนิดหน่อยอัตโนของตนวัฏติกล่าวอยู่เอวังอย่างนี้ปณะก็สาเทวทีตาอันว่าเทพธิดานั้นเถเรนะวุจจมานาผู้อันพระเถระเมื่อกล่าวว่าตวังอันว่าเธอกเถหิเอวะจงกล่าวนั่นเทียวอิติดังนี้อาหะกล่าวแล้วว่าพันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญทานังอันว่าทานมะยาอันดิฉันทินนางถวายแล้วณเอวะหามิได้นั่นเทียวปูชาว่าการบูชามะยาอันดิฉันกะตากระทำแล้วณหามิได้ธัมโมอันว่าธรรมมะยาอันดิฉันสุโตฟังแล้วณหามิได้สัจจะมัจจังการนังนะครับอันว่าเหตุสักว่าความสัตย์มะยาอันดิฉันรักขิตังรักษาแล้วเกวลังอย่างเดียวอิติดังนี้ตะปัจจัยเป็นกรรมวาจกทั้งนั้นนะครับเถโร อ่านว่าพระเถระคันตวาไปแล้ววิมานะทวารานิสู่ประตูแห่งวิมานทั้งหลายอัญญานิปิแม้เหล่าอื่นปุจิถามแล้วเทวทีตโรซึ่งเทพธิดาทั้งหลายอปราปิแม้เหล่าอื่นอาคตาคตาผู้ทั้งมาแล้วผู้ทั้งมาแล้วตาสุปิเทวทีตูสุเป็นประโยครวบถอนนะครับในเทพธิดาทั้งหลายแม้เหล่านั้นหนาในเทพธิดาทั้งหลายแม้เหล่านั้นตถาเอวะนิคุอิตวาเถรังปฏิภาหิตุงอสโกนตีสุผู้อสโกนตีสุไม่อาจอยู่เพื่ออันเบียดบังนะครับ ตรงนี้นิคุอิตวาแปลว่าเบียดบังเพื่ออันเบียดบังแล้วห้ามซึ่งพระเถระอย่างนั้นนั่นเทียวหนา นะครับเป็นจำนวนที่รวมกันอยู่ต้องดึงออกมาใส่คำว่าหนาเข้าไปนะครับนิทารณะนิทารณียะนะครับเอกา เทวทีตาอันว่าเทพธิดานางหนึ่งอาหะกล่าวแล้วตาวะก่อนอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญปุญญกรรมเมสุขึ้นมานะครับในบุญญกรรมทั้งหลายทานาทีสุมีทานเป็นต้นหนาอันนี้ก็รวบถอนเช่นเดียวกันปุญญกรรมมังขึ้นมานะครับอันว่าบุญญกรรมมะยาอันดิฉันกะตังนามะชื่อว่ากระทำแล้วนัตถิย่อมไม่มีปณะก็อะหังอันว่าดิฉันทาสีเป็นทาสีปรัสสะปุคลัสสะของบุคคลอื่นอโหสิงได้เป็นแล้วกัสสปะพุทธกาเล ในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะสามิโก อันว่านายตัสสาเม ของดิฉันนั้นจันโทเป็นคนดุร้ายพระรุโสเป็นคนหยาบคายอติวิยะเกินเปรียบอุตวาเป็นขึ้นมานะครับพินทติย่อมต่อยสีสังซึ่งศีรษะกัดเถนวาด้วยท่อนไม้หรือกลิงคะเรนวาหรือว่าด้วยท่อนหินไขตะไขเตนะเอวะอันตนทั้งถือเอาแล้วทั้งถือเอาแล้วนั่นเทียวสาหังตัดบทเป็นสาบกอหังนะครับสาอหังอันว่าดิฉันนั้นโกเปครั้นเมื่อความโกรธอุปันเนเกิดขึ้นแล้วปริภาสิตวาบริพาทแล้วอัตตานังซึ่งตนเอวะนั่นเทียวอิติว่าสามิโก อันว่านายตวะของเจ้าเอโสนั่นเอสะตัวนี้คือเอโสนะครับอิสโรเป็นใหญ่กาตุงเพื่ออันกระทำตังซึ่งเจ้าลักขณาหะตังวาให้เป็นผู้มีลักษณะอันขจัดแล้วหรือฉินที่ตุงวาหรือว่าเพื่ออันตัดอังคานี้ซึ่งอวัยวะทั้งหลายขึ้นมานะครับนาสาทีนี้มีจมูกเป็นต้นเตของเจ้าโหติย่อมเป็นขึ้นมานะครับตะวางอันว่าเธอมากุชิอย่าโกรธแล้วอิติดังนี้ณอากาสิงนะครับตัดบทเป็นณบวกกาสิงนะครับไม่ได้กระทำแล้วโกปังนามะชื่อซึ่งความโกรธเตนะกรเนนะเพราะเหตุนั้นอายังสัมปติอันว่าสมบัตินี้เมอันดิฉันลัทธาได้แล้วอิติดังนี้อปราเทวทีตาอ่านว่าเทพธิดาอื่นอีกอาหะกล่าวแล้วว่าเทวทีตโรขึ้นมานะครับอ่านว่าเทพธิดาทั้งหลายอาโรจิตวาบอกแล้วทานังซึ่งทาน ปริตตกังอ่านนิดหน่อยอัตนาอัตนากตังอันตนอันตนกระทำแล้วนเยนะโดยในอาทินามีว่าอปราเทวทีตาอ่านว่าเทพธิดาอื่นอีกอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอหังอันว่าดิฉันรักขมานารักษาอยู่อุชุเขตังซึ่งไร่แห่งอ้อยอาทาสิงได้ให้แล้วอุชุยัตถิงซึ่งลำแห่งอ้อยเอกังลำหนึ่งภิกขุโนแก่ภิกษุเอกัสสะรูปหนึ่งอิติดังนี้ตรงนี้มีอิติอยู่นะครับเป็นสุดประโยคอยู่นะครับเทวทีตาว่าเทพธิดา อปราอื่นอีกอาหะขึ้นมานะครับอาหะกล่าวเลยว่าอาหารนั้นว่าดิฉันอาทาสิงได้ให้แล้วติมพระรุสกังซึ่งมะพลับเอกังผลหนึ่งภิกขุโนแก่ภิกษุเอกสะรูปหนึ่งอิติดังนี้นะครับขึ้นเอกสะภิกขุโนเข้ามานะครับอปราเทวทีตาอันว่าเทพธิดาอื่นอีกอาหะกล่าวแล้วว่าอาหังอันว่าดิฉันอาทาสิงได้ถวายแล้วเอลาลุกังซึ่งฟักเหลืองเอกังผลหนึ่งเอกัสสะภิกขุโนแก่ภิกษุรูปหนึ่งอิติดังนี้อปราเทวทีตาอันว่าเทพธิดาอื่นอีกอาหะกล่าวเลยว่าอาหังอันว่าดิฉันอาทาสิงได้ถวายแล้วผารุสกังซึ่งลิ้นจีเอกังผลหนึ่งเอกัสสะภิกขุโนแก่ภิกษุรูปหนึ่งอิติดังนี้อปราเทวทีตาอันว่าเทพธิดาอื่นอีกอาหะกล่าวแล้วว่าอาหังอันว่าดิฉันอาทาสิงได้ถวายแล้วมูลกะมุถิงซึ่งกรรมแห่งเง่ามันเอกังเง่าหนึ่งเอกัสสะภิกขุโนแก่ภิกษุรูปหนึ่งอิติดังนี้อปราเทวทีตาว่าเทพธิดาอื่นอีกอาหะกล่าวแล้วว่าอาหารกันว่าดิฉันอาทาสิงได้ถวายแล้วนิพพมุถิงซึ่งกรรมแห่งสะเดาพระเป็นว่าสะเดานะครับเอกังกรรมหนึ่งเอกัสสะภิกขุโนแก่ภิกษุรูปหนึ่งอิติดังนี้ก็อิติดังนี้สองครั้งนะครับอาหังสุกล่าวแล้วว่าอะยังสัมปติอันว่าสมบัตินี้อัมเหยิอันดิฉันทั้งหลายลัทธาได้แล้วอิมินาการเนนะเพราะเหตุนี้อิติดังนี้เถโรอันว่าพระเถระสุตวาฟังแล้วตาหิกตะกัมมังซึ่งกรรมอันเทพธิดาทั้งหลายเหล่านั้นกระทำแล้วตาหิโยกเทวทีตาหิเข้าไปนะครับโอตาริตวาข้ามลงแล้วสักขะโตจากสวรรค์อุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาปุจิทูลถามแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสักกาตัวนี้เป็นประโยคภาวะวาจกนะครับปุคเลนะขึ้นมานะครับอันบุคคลสักกานุโข อาจหรือหนอแลลัดทุงเพื่ออันได้ทิพพสัมปติงซึ่งสมบัติอันเป็นทิพย์การเนนะด้วยเหตุสัจจะกะธนะมัตเตนะสักว่าการกล่าวซึ่งคำสัตย์การเนนะด้วยเหตุโกปะนิพพาปนะมัตเตนะสักว่าการยังความโกรธให้ดับการเนนะด้วยเหตุอติปริตตเกนะติมพรุสกาทะทานะมัตเตนะสักว่าการถวายซึ่งผลไม้มีมะพร้าวเป็นต้นอันนิดหน่อยยิ่งตัวนี้คือศัพท์ที่ติดกันนะครับติมพระรุสกะทานะมัตเตนะเป็นศัพท์เดียวกันนะครับศัพท์นี้ติมพระรุสกาทิตรงนี้นะครับทานะมัตเตนะสักว่าการถวายซึ่งผลไม้มีผลมะพร้าวเป็นต้นศัพท์นี้ติดกันนะครับตกสระอิไปสัทธาอันว่าพระศาสดา อาหะตรัสแล้วว่าโมคคลานะดูก่อนโมคคลานะตะวางอันว่าเธอปุจสิย่อมถามมังซึ่งเรากัตสมาเพราะเหตุไรอะยังอัตโถครับตัวนี้ตัดบทเป็นอะยังอัตโถนะครับอันว่าเหนือความนี้เทวทีตาหิอันเทพธิดาทั้งหลายกะทิโตบอกแล้วเตแก่เธอณนุมิใช่หรืออิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระอาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะพระเจ้าข้าเอวังอันว่าอย่างนั้นทิพพสัมปติอันว่าสมบัติอันเป็นทิพย์ปุกเลนะอันบุคคลขึ้นมานะครับมันเยเห็นจะลัพพติย่อมได้การเนนะด้วยเหตุเอตเกนะมีประมาณเท่านี้หรืออิติดังนี้ลัพพติตัวนี้เป็นกรรมวาจกนะครับแปลงยะกับที่สุดธาตุเป็นพระพระจึงได้รูปเป็นลัพพะนะครับแต่ถ้าเป็นละพะติเป็นกัตตุวาจกแต่ตัวนี้เป็นกรรมวาจกนะครับอาถะครั้งนั้นสัทธานว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วนางเถรังกะพระเถระนั้นว่าโมคคลานะดูก่อนโมคคลานะปุคโลนว่าบุคคลขึ้นมานะครับกเทตวาปีแม้กล่าวแล้วการนังซึ่งเหตุสัจจะมัตตังสักว่าความสัตย์ปิแปลก่อนให้แปลว่าแม้แต่ถ้าจะแปลว่าสุดท้ายให้แปลว่าก็ดีคือต้องแปลว่าสัจจะมัตตังกเทตวาปีกล่าวแล้วซึ่งเหตุสักว่าความสัตย์ก็ดีโกปะมัตตังชหิตวาปีละแล้วซึ่งเหตุสักว่าความโกรธก็ดีปริตตกังทานังทัตวาปีสามตัวนะครับอเปกขถะนะครับให้แล้วซึ่งทานอันนิดหน่อยก็ดีคจติย่อมไปเทวโลกังสู่เทวโลกเอวะนั่นเทียวอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งคาถาอิมังนี้อิติว่าปุคโลอ่านว่าบุคคลพระเนพึงกล่าวนะครับมาจากเอยะลบแต่ยะยะทิ้งเหลือไว้แต่เอนะครับสัจจังซึ่งคำสัตย์ปุคโลนว่าบุคคลณกุชัยยะไม่พึงโกรธปัปปชิเตหิยาจิโตผู้อันบรรพชิตทั้งหลายศีละวันเตหิผู้มีศีลขึ้นมานะครับยาจิโตขอแล้วทัชชาพึงให้ไทยธรรมมังขึ้นมาซึ่งไทยธรรมอัปปังปิแม้น้อยทัชชาตัวนี้ก็มาจากไอยะเช่นเดียวกันครับมาจากทาธาตุนะครับแล้วก็ไปแปลงกับตัวธาตุเข้าไปปุคโลนว่าบุคคลคัดเฉพึงไปสันติเกในสำนักเทวานังลบด้วยอำนาจคณะฉันตรงนี้นะครับของเทพทั้งหลายฐาเนหิด้วยฐานะทั้งหลายตีหิสามเอเตหิเหล่านั่นอีติดังนี้อัตโถขึ้นมานะครับตัวนี้อัตโถ อันว่าอัดว่าทีไปยะพึงแสดงทีไปยะคือว่าไขความนะครับโวหะไรยะพึงกล่าวสัจจังซึ่งคำสัตย์อีติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปะทวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าสัจจังพระเนอิติดังนี้ตรงนี้ขึ้นอัตโถเข้ามานะครับก็เป็นอธิบายนะครับอัตโถอันว่าอธิบายอิติว่าปฏิสหายะพึงตั้งอยู่เฉพาะสัจเจในคำสัตย์อิติดังนี้ในลักษณะเดียวกันหมวดสัตตมีทั้งหมดเลยนะครับก็ไขความเข้าไปอัตโถตรงนี้นะครับขึ้นอัตโถเข้ามาอันว่าอัตว่าณกุจชัยยะไม่พึงโกรธปรัสสะปุคลสะต่อบุคคลอื่นอิติดังนี้ปะทัสสะแห่งบทว่าณกุจชัยยะอิติดังนี้นะครับณไม่นับเป็นศัพท์นะครับตัวนี้จึงใช้คำว่าบทบทเดียวอัตโถขึ้นมาตรงนี้นะครับอันว่าอัตว่าปัปปชิตาอันว่าบรรพชิตทั้งหลายศีลวันโตผู้มีศีลยาจกานามะชื่อว่าผู้ขออิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่ายาจิโตอิติดังนี้หิจริงอยู่เตปัปปชิตาขึ้นมานะครับอันว่าบรรพชิตทั้งหลายเหล่านั้นอายาจิตวาไม่ขอแล้วอิติว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเทถะจงให้อิติวะดังนี้เทียวติดฐานติย่อมยืนคระทวาเรณประตูแห่งเรือนกินจาปิแม้โดยแท้ปณะถึงอย่างนั้นปณะตัวนี้แปลรับกับกินจาปินะครับให้แปลว่าถึงอย่างนั้นนะครับยาจันติเอวนามะขึ้นเตปัปปชิตาเข้ามานะครับอันว่าบรรพชิตทั้งหลายเหล่านั้นยาจันติเอวนามะชื่อว่าย่อมขออัตถโตโดยเนื้อความแล้วเอวะนั่นเทียวปุคโลนว่าบุคคลศีลวันเตหิปัปปชิเตหิยาจิโตผู้อันบรรพชิตทั้งหลายผู้มีศีลขอแล้วเอวังอย่างนี้ไทยธรรมเมครั้นเมื่อไทยธรรมอัปปัสมิงปิแม้น้อยวิชมาเนมีอยู่ทะไทยะพึงให้ไทยธรรมมังขึ้นมาซึ่งไทยธรรมอัปมัตตกังปิแม้มีประมาณน้อยอีติดังนี้ปทัสสะตรงนี้นะครับมาเข้าตัวนี้นะครับเป็นลักษณะตั้งอัดเดียวกันปทัสสะแห่งบทว่ายาจิโตอิติดังนี้เป็นต้นอัตโถอันว่าอัตว่าปุคโล อันว่าบุคคลคัจฉยะพึงไปเทวโลกังสู่เทวโลกเอเตสุการเนสุในเหตุทั้งหลายเหล่านั้นหนาการเนนะด้วยเหตุเอเกนะปิแม้อย่างหนึ่งอิติดังนี้ปะทะวยสะแห่งหมวดสองแห่งบทว่าเอเตหิตีหิดังนี้เป็นต้นนี้ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งนะครับก็นักศึกษาที่ได้เรียนไปแล้วยังไม่เข้าใจก็ต้องกลับทบทวนดูใหม่อีกครั้งหนึ่งขอให้นักศึกษาที่เรียนภาษาบาลีในวันนี้ จงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญ ในธรรมทุกท่านเทอญ